คลิปเก่าเปล่า อะไรวะยังไม่ได้ เว็บที่ซื้อยังไม่เปิดรอเปิดปุ๊บแทงปั๊บ ฉันยังไม่ปล่อยฉันยังปล่อยตอนนี้ไม่ได้อาจจะเป็นคลิปแบบตัดต่อหรือเปล่า เจ๊คิดว่าเดี๋ยวเจ๊จะรอปล่อยมันจะเปิดเมื่อไหร่หรอ แก้วพิมพ์พายอยู่นี่ น้ำหมดแก้วพิมพ์พายเอาตรงเจ๊มีแต่กระบอกน้ำข้างๆอ่ะ แก้วพิมพ์พายอยู่นี่ อ่ะมา บ้านที่เจ๊ปักไม่โกง ให้ลูกสาวดีกว่า หนูน้อยอ่ะฉันแบบ ให้ลูกสาวลูกสาวแคปค่ะวิวิสาสยา แคปเลย มาแม่ให้เจ๊ให้ลูก เจ๊ให้ นะคะถ้า inbox ข้อความเพจนี้มาเจ๊ขอค่าส่งเก้าบาทนะลูกนะแม่ให้ไปหนูไปบูชานะลูก แม่ให้หนูไปไปบูชานะแม่ให้หนูไปบูชานะ วัดพระธาตุวายโยนะคะแม่ให้หนูไปบูชานะ อ่ะมา วิสา วิสาสยา หนูแคปลูกมา แม่ให้หนูไปบูชานะคะ ดูไลฟ์สดเจ๊คอมเมนต์พูดคุยกันตลอดนะคะ เจ๊นุกดังมากที่วัดวายโยแฟนเพจเยอะจริงอุ้ย เจ๊อุตส่าห์ลบไลฟ์สดแล้วนะคะ พระสวยดีนะครับเจ๊คุณพี่ไม่ทักมาหรอคุณพี่ได้นะ ได้ยินน้องนุกพูดว่าห้าเก้าศูนย์ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ห้าเก้าศูนย์ ทัก inbox มานะลูกนะ เดี๋ยวเจ๊ส่งให้นะ ค่าส่งเก้าบาท นะ เออนะหนูหนูแคปมานะลูกนะ หนูส่งข้อความมานะ ห้าเก้าศูนย์ไม่ใช่ เจ๊ไม่ได้ให้ห้าเก้าศูนย์ไม่ใช่เลขนี้ไม่ใช่ห้าเก้าศูนย์ค่ะไปไปเจอเลขไหน เจ๊ไม่ได้ปล่อยห้าเก้าศูนย์นี่เดี๋ยวให้ทุกคน นี่อันนี้คือเจ๊อะไปทำไปทำทอดกฐินมานะคะเจ๊คิดว่าแบบให้คนที่เขาแบบ อยากได้ไปบูชาดีกว่าในนี้จะมีพระนะคะ พระ เป็นน้ำเต้าน้ำเต้าดูดซับ เอาไหมอันนี้มีอันเดียว เดี๋ยวจะมีพระอยู่ในนี้นะ นี่เออ อาแม่เจอันนี้เจมีอันเดียวอันนี้คือเป็นของส่วนตัวเจแต่เจให้ มีอันเดียว มีอันเดียว คือวันนั้นไปทอดกฐินปีที่แล้วแหละ แล้วก็ รู้สึกว่าให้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  เอฟ ซี ดีกว่าเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจให้มีอันเดียวอันนี้คืออันเดียวใครได้อันนี้คือแบบ โคตรโชคดีอ่ะจริงๆเพราะมีอันเดียวของเจเลยเป็นของแบบ ที่เจได้มาแล้วเจให้นะคะอันนี้คือแบบให้เลยนะคะ เอออ่ะ อะไรก็ได้ที่เจให้ปังเนี่ยอู้ปากหวานสมด้วยไทยอ่ะโอเคทุกคนค่ะแคปเลขที่ลิงก์ด้านล่างเจยังไม่ปล่อยนะคะใครไปเห็นเลขอื่นก็คือเจไม่รู้นะว่าเลขจริงเลขปลอมนะคะ เจก็คือเจยังไม่ได้ปล่อยนะคะเจยังไม่ได้ปล่อยนะคะ เจยังไม่ได้ปล่อยนะคะนี่เห็นไหมก็คือเป็นวันนั้นไปไปไอ้นี่มานะคะเจนุกยังไม่ได้ปล่อยใครเห็นเลขไหนก็ไม่รู้นะเออเจนุกยังไม่ได้มีการปล่อยเลขเลยนะคะ ห้าสองหนึ่งวันนี้ก็คือเป็นหวยลาวนะคะกดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างใครจะ capture รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยกดลิงก์ด้านล่างได้เลย double click ลิงก์ที่ปักหมุดเจ๊ผอมลงนะ นะคะกด double click ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยแม่แม่จ๋ามาใครกดแชร์ให้เจนุกนะคะใครกดแชร์ให้เจนุกเดี๋ยวเจนุกจะมีการแจก ก็คือฉันให้อยู่แล้วฉันไม่ได้แบบ เนาะ ฉันแบบชอบให้นะคะ เอออ่ะเลขวัดพระธาตุวายโยใครเจ๊จะให้คนที่มีสิทธิพิเศษคนที่ add ลิงก์ด้านล่างก่อนได้เห็นเลขก่อนใครได้ไปหาซื้อเลขก่อนใครที่ลิงก์ด้านล่างลิงก์ด้านล่างเท่านั้นคือเลขแท้เลขจริงนะคะเจนุกยังไม่ได้ลงให้ที่ลิงก์ยังไม่ได้ลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะกลุ่ม วี ไอ พี ยังไม่ได้ลงลิงก์ด้านล่างก็ยังไม่ได้ลงแต่ว่าเดี๋ยวจะลงให้นะคะเจ๊คิดว่าจะลงให้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจ๊จะปล่อยวันพรุ่งนี้ค่ะเจ๊จะปล่อย จะปล่อยเลขวัดพระธาตุวายโยในวันที่แปดเจ๊ชอบเลขแปดพรุ่งนี้ค่ะ ชอบเลขแปดพรุ่งนี้นะคะเพราะเจ๊คิดว่าพรุ่งนี้คือเป็นวันที่โชคดี นะคะเป็นวันเฮงวันโชควันดีนะคะ วันที่แปดเจ๊ขออนุญาตปล่อยวันที่แปดพรุ่งนี้นะคะ ใช่ค่ะเจนุกเจจริงให้จู้สมฤทัยมาอวยขนาดนี้ต้องให้แล้วแหละ นะคะเออพรุ่งนี้เจ๊เลิกพรุ่งนี้เลิกดีนะคะเจ๊จะปล่อยเลขวันพรุ่งนี้นะคะเลขวัดพระธาตุวาโยนะคะพรุ่งนี้วันที่แปดนะคะพรุ่งนี้วันที่แปดนะคะ โอเคเดี๋ยวเจ๊จะปล่อยพรุ่งนี้กดเข้าไปรอแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างก่อนได้เลย double click ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยนะ ไลฟ์กี่โมงค่ะเวลาเดิมของเจ๊ค่ะ ที่มีที่ปักหมุดแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลยค่ะเห็นลิงก์ไหม นะคะคนที่ add ลิงก์และจะมีสิทธิ์ที่ได้เหรียญเออเหรียญวัดพระธาตุวายโยด้วยนะ นะคะถือว่าแบบ ถือว่าใส่ใจกันนะคะกด double click ลิงก์ด้านล่างเจไม่ให้มีการให้บูชาอะไรทั้งสิ้นนะคะ รักยิ้มก็สวยเอ้ยชมอะไรขนาดนั้นเนี่ยคุณเพทักแล้วในเฟซเฟซไหนหนูยังไม่เห็นพี่ทักมาเลยอะ ซื้อกับลิงก์ที่เจ๊ปักหมุด ถูกตลอดโชคดีค่ะนางฟ้าของมึงละอุ้ยโอ้ยฉันลอยหมดแล้ว ลอยหมดแล้ว อ่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะเดี๋ยววันนี้มีหวยลาวหวยลาววันนี้เจ๊ลงให้แล้วนะห้าหนึ่งสองลิงก์ที่นุกให้คือไม่โกงหนูขอบอกว่าไม่โกง ไม่โกงแบบไม่โกงจริงๆค่ะไม่โกงจริงๆลิงก์ด้านล่างได้เลยไม่โกงนะ ไม่โกงลิงก์ด้านล่าง double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนจาก พี่พักขพันธ์พี่ทักข้อความเพจนี้เพจนี้หนูชื่อเจนุกบารมีมาเองมันจะมีให้กดคำว่าส่งข้อความ นะคะ ส่งข้อความแล้วพี่ทักมาหาหนูได้เลย หนูให้หลานให้ลูกทำให้ก็ได้ค่ะ ให้หลานให้ลูกทำให้ก็ได้นะ พี่ให้หลานให้ลูกทำได้ค่ะนะคะ ให้หลานให้ลูกทำได้นะ ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ วันนี้กินปลานึ่งดีกว่า จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลย แชร์ซีกลุ่มแล้วน่ารักมาก เดี๋ยวหนูลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ คนแถวบ้านเรียกเรียกว่าน้ำนุกค่ะได้เลขเจ๊ให้เขาแทงก็อ๋อ น้ำนุกก็มาเนาะ วันกินแต่น้ำ ดับเบิลคลิกลิงก์ที่ปักหมุดอันนี้เจนุขออนุญาตเปลี่ยนลิงก์เป็นลิงก์ที่สองนะคะชื่อบ้านวัฒวีคูณหนึ่งห้าเก้าบ้านนี้ก็ไม่โกงเช่นกันค่ะนะคะหวยลาววันนี้เจนุให้